สวัสดีครับ ต่อสระแก้วครับ กำลังจะกินข้าวครับ นี่กาลเกตทำให้กินครับ ตำแตง ไก่ทอด มาเด้อพี่น้องใครอยากกิน
ยากไหมคะ
มากินข้าวน้ำกันเด้อ
ในแต่ละกิจกรรม
นี่ แซ่บบ่เอิญ ดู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 ครับ นี่ชอบมากนี่นี่นี่
พอมันจะเป็นรูปภาพ
ไก่ทอด ตำแตง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี FC ครับ สวัสดี FC สวัสดี FC ทุกคนเด้อ สวัสดีครับ FC FC มากินข้าวนำกันเด้อครับ นี่มาครับตำแตงครับ
ตำแตง
ดูทีวีไปด้วยครับ กินไปด้วย นะครับ
ข้าวมาจากศรีเกษ
โอ้ข้าวเขาบอกว่าข้าวมาจากศรีสะเกษข้าวหอมมะลิศรีสะเกษ ลุงเอามาฝากครับ
ผมเลยต้องขอบคุณคุณกับคุณปอยมากเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลแม่
นี่ลูกสาวคนเล็กครับ นี่ลูกสาวคนเล็กนี่ ลูกพ่อนั่นนี่ เหมือนพ่อเลย นี่ บอก FC มากินข้าวน้ำกันดูซ่อน FC มากินข้าวน้ำกัน เดี๋ยว
อืม เป็น
มาเด้อครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อครับ ใครหิวก็มาเด้อนี่คำใหญ่ๆนี่ นี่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 รุ่นนี้ลูกสาวคนโตนี่ อันนี้ เหมือนพ่อเป๊ะเลข5
เพื่อ
นี่
ขอบคุณที่ FC ทุกคนที่ติดตามนะคะ
บอก FC กดติดตามหน่อย
ไม่รู้คลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ
ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อสั้นๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ ต่อสระแก้วครับ สวัสดีครับ
รู้จักกันมาก่อน